สวัสดีค่ะ สบายดี เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพง channel เด้อค่ะเนาะ วันนี้ค่ะแม่เพนมาทักทายสบายดีอีก เอฟ ซี อีกแล้วค่ะ กับตอนบ่ายครึ่งเนาะค่ะ เพราะว่าแนวทางฮานอยปู่ สี่สิบ และเลขมีที่มาได้มาฮอดแล้วเนาะค่ะแม่เพนก็จะนำมาเสนอเป็นแนวทางให้ เอฟ ซี ทางช่องทุกทุกท่านเด้อค่ะ ผู้ใดมักผู้ใดชอบแนวทางฮานอยของปู่ สี่สิบ แล้วก็เลขมีที่มา ก็อย่าลืมค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้แม่เพนด้วยเนาะค่ะ ถ้าผู้ใดมาใหม่อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อค่ะเนาะเพราะว่าแม่เพนลงคลิปไปใหม่ๆจะได้เด้งขึ้นทันทีเนาะค่ะ เพราะว่าถ้าว่าบ่กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะบ่เห็นคลิปใหม่ๆค่ะ แล้วก็ช่องน้องคำแพง channel เป็นช่องน้อยๆเนาะก็อาจจะบ่ค่อยเด้งเท่าใดเนาะเพราะว่าช่องใหญ่ช่องอื่นเขาเจ้าทับถมไปค่ะได้ค้นหาเอาเด้อเนาะค่ะเอาก่อนจะเข้าไปเบิ่งตัวเลขแม่เพ่นก็ขอฝากค่ะ ครีมเนาะค่ะหนึ่งชุด หนึ่งพันสามร้อย บาท ชุดแก้ฝ้ากระจุดด่างดำค่ะนี่ค่ะ สบู่สีส้มเนาะมีสามอย่าง ก็มีสบู่หนึ่งก้อน แล้วก็ครีมกลางวันหนึ่งกระปุก ครีมกลางคืนหนึ่งกระปุก หนึ่งพันสามร้อย บาทเนาะถ้าผู้ใดสั่งบ่ทันเนาะค่ะ ช่วงมื้อนี้ไปก็เป็นช่วงหน้าเนาะก็จะได้แถมลอตเตอรี่คือเก่าค่ะเนาะให้ เอฟ ซี ทั้งช่องผู้ใดอยากจะลุ้นโชค หรือว่าอยากจะหน้าขาวสวยฉ่ำก็สั่งมาได้ทุกเมื่อทุกเวลาเนาะค่ะหนึ่งชุด หนึ่งพันสามร้อย บาท สบู่สีขาวเป็นสบู่นมข้าวเนาะค่ะเฮ็ดให้หนานุ่มนวลดูอ่อนกว่าวัยค่ะนี่ค่ะสองอย่างค่ะ แต่ว่าเนื้อครีมจะเป็นเนื้อครีมเดียวกันเนาะครีมของเฮาจะบ่มีสารสเตียรอยด์และก็บ่มีแอลกอฮอล์จะเฮ็ดให้เร่งให้หน้าขาวไว้เนาะเพราะว่าครีมของเฮานี่นะใช้เวลาเป็นเดือนหรือว่าสองเดือนขึ้นไปเนาะถึงจะเห็นผลเนาะถ้าผู้ใดใจร้อนจะใส่ครีมตัวนี้บ่ได้ค่ะ ผู้ใดใจเย็นใส่ได้อยู่เนาะเพราะว่าใช้แล้วออกแดดน่าจะบ่แสบบ่ระคายเคืองเด้อค่ะ เอฟ ซี ฝากด้วยเด้อค่ะเนาะบ่ว่าจะเป็นสบู่เนาะสบู่ก็สามก้อนขึ้นไปค่ะ สบู่แม่หรือว่าสบู่เจแดงเนาะสามก้อนขึ้นไปก็จะเป็นก้อนละร้อยบาทเนาะบวกค่าส่งอีกสามสิบบาทค่ะ ถ้าห้าก้อนขึ้นไปจะไม่บวกค่าส่งค่ะเนาะแต่ว่าสองก้อนลงมาร้อยละร้อยสามสิบบาทบวกค่าส่งด้วยเนาะค่ะนี่ค่ะ ก้อนใหญ่เต็มแน่นดีเนาะใส่ด้วยโดนค่ะนี่ค่ะ สบู่ส้มค่ะ สะอาดหมดจดเนาะเอาฝากด้วยค่ะ ยาบำรุงสายตาห้าร้อยบาทเนาะผู้ใดตาฟ้าฟางเล่นโทรศัพท์หลายเนาะกลางคืนนอนบ่หลับแสบตาเคืองตาค่ะนี่ค่ะใช้ตัวนี้ได้เลยค่ะ สารสกัดจากน้ำมันตาปลาและผลไม้หลายๆชนิดเนาะนี่ค่ะ ส่วนแคลเซียมยาบำรุงสายตาเอ่อยาบำรุงกระดูกเนาะค่ะ แก้ปวดหลังปวดเอว ปวดแข้งปวดขาเนาะนั่งก็โอยลุกก็โอยใช้ไปเลยค่ะ แคลเซียมของเฮาเนาะค่ะ ฝากทุกท่านด้วยค่ะ เอาแม่เพ่นจะพา เอฟ ซี ไปเบิ่งตัวเลขนำกันดีกว่าเนาะเพราะว่ามื้อนี้ได้มาแล้วฮานอยและเลขมีที่มาของปู่สี่สิบค่ะ ขอบคุณล่วงหน้าเด้อค่ะ ที่เข้ามาให้กำลังใจและกดไลค์กดแชร์ให้แม่เพ็ญทุกๆวันค่ะ ขอบคุณค่ะ เอานี่เนาะค่ะ หลังจากคุยกับแม่เพ็ญแล้วแล้วค่ะ มาเบิ่งตัวเลขค่ะ ผลฮานอยเนาะผลฮานอยวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ดค่ะ เมื่อวานนี้ นอยพิเศษบนออกห้าเจ็ดสามล่างออกห้าแปดนอยปกติบนออกหกเจ็ดศูนย์ล่างออกสี่ศูนย์นอย วี ไอ พี บนออกแปดสามเก้าล่างออกสองสองเนาะมาเทียบใส่ของปู่สี่ศูนย์ค่ะฮานอยเมื่อวานนี้ ปู่ให้มาหนึ่งกับเจ็ดค่ะหนึ่งกับเจ็ดตัววิ่งตัวลูดเข้าที่เจ็ดปูจับคู่ให้เข้าที่สามเจ็ดหรือว่าเจ็ดสามนอยพิเศษเนาะเข้าหนึ่งนอยฮานอยปู่เมื่อวานนี้เข้าหนึ่งนอยเด้อค่ะเนาะนี่ค่ะ ส่วนเลขมีที่มาค่ะ เลขมีที่มา ให้ฮานอยและลาวพัฒนาเนาะฮานอยก็เข้าที่ศูนย์สี่หรือว่าสี่ศูนย์นอยปกติค่ะ เข้าหนึ่งนอยเด้อค่ะ เอฟ ซี เนาะเข้าหนึ่งนอยนี่ค่ะ เลขมีที่มาฮานอยเนาะเข้าหนึ่งนอย ส่วนมาเทียบใส่ผลลาวพัฒนา เลขมีที่มาบอเข่าเนาะค่ะ มี ซี ซี แต่เลขออก สี่สาม เนาะค่ะแปดสองออกเจ็ดสองนี่ค่ะลาวพัฒนาบ่เข้าเด้อค่ะเนาะส่วนลาวพัฒนาปู่สี่ศูนย์เมื่อวานนี้ ปู่ให้เจ็ดกับแปดตัววิ่งตัวลูดเข้าที่เจ็ดปู่จับคู่ให้เจ็ดสองแปดสองเจ็ดหนึ่งเจ็ดสามเนาะปูเน้นให้ที่เจ็ดสองและแปดสองแค่สองคู่เนาะค่ะ เข้าตัวเน้นเจ็ดสองล่างตรงๆค่ะ นี่ค่ะ ปู่สี่ศูนย์ให้มาลาวพัฒนาเมื่อวานนี้เน้นที่เจ็ดสองแปดสองก็เข้าตัวเน้นเลยเนาะค่ะเจ็ดสองตรงๆล่างค่ะ ผู้ใดตามของปู่สี่ศูนย์เมื่อวานนี้เนาะ ปังปังค่ะ เอาได้ผลของเมื่อวานนี้แล้ว มาต่อแนวทางวันที่สิบห้ากันเลย วันที่สิบห้ากุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ด ได้มาแล้วแนวทางฮานอยปู่สี่ศูนย์เนาะ แม่เพ่นก็ขอกราบนมัสการปู่หลายๆเนาะที่กราบขอบพระคุณที่ปู่ส่งแนวทางมาลงทางช่องให้ทุกๆวันเนาะ ขอกราบขอบพระคุณหลายๆค่ะ วันนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี ทางช่องทุกคนรวยๆกันต่อกับฮานอยเด้อจ้าเนาะมื้ออื่นเฮากลับไปลุ้นหวยใหญ่กันต่อเนาะค่ะ ว่าจะเป็นจังใดเอาค่ะ แนวทางฮานอยปู่สี่ศูนย์วันนี้ให้วิ่งลูดบนล่างเด่นที่สองกับสามค่ะ ปู่กระจับคู่มาให้มีแปดสอง แปดสาม เก้าสอง เก้าสาม ศูนย์สอง ศูนย์สาม หนึ่งสอง และหนึ่งสาม ปู่มีสามตัวมาฝาก เอฟ ซี ทางช่องด้วยก็คือสามสามสองค่ะ เม็ดเดียวเนาะ ส่วนสองตัวปู่เน้นให้ที่แปดสอง เก้าสาม ศูนย์สอง ศูนย์สามเด้อค่ะ นี่ค่ะ แนวทางฮานอย วันนี้ปู่สี่ศูนย์ให้มาวิ่งลูดเด่นที่สองกับสามบนล่างค่ะ จับคู่แปดสอง แปดสาม เก้าสอง เก้าสาม ศูนย์สอง ศูนย์สาม หนึ่งสอง และหนึ่งสาม ส่วนสามตัว สามสามสอง เม็ดเดียวเนาะ ส่วนสองตัวปูเน้นให้ที่แปดสอง เก้าสาม และศูนย์สอง ศูนย์สาม ค่ะ นี่ค่ะ ได้แนวทางฮานอยวันนี้ของปู่สี่ศูนย์แล้ว ก็มาต่อที่แนวทางเลขมีที่มาของแม่เพนเนาะ ได้มาวันนี้ค่ะ นี่ค่ะ ได้สามตัวมาฝากพร้อมเนาะค่ะ หกเก้าสี่ค่ะ แล้วก็สองสามสี่ค่ะ สองตัวก็มีหกเก้า หกสี่ เก้าสี่ สองสาม สองสี่ สามสี่ ศูนย์สี่ สี่สี่ แล้วก็หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ เอ่อ ขอโทษหลาย หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์เนาะ นี่ค่ะ ฮานอยวันนี้ของเลขมีที่มาได้มาสามตัวคือหกเก้าสี่ สองสามสี่ สองตัวมีหกเก้า หกสี่ เก้าสี่ สองสาม สองสี่ สามสี่ ศูนย์สี่ สี่สี่ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งศูนย์เด้อค่ะ เนาะ ได้ทั้งสองอาจารย์ทั้งสองสำนักแล้ว เอฟ ซี ทางช่องก็มาแคปหน้าจอเอาน้ำกันค่ะ ของปู่ สี่สิบ และเลขมีที่มาวันนี้ฮานอยแม่นๆ ให้ เอฟ ซี ทางช่องได้เอาไปเป็นแนวทางกันค่ะ ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้าแล้วก็มีสิทธิ์หลุด เอฟ ซี ทางช่องทุกคนเอาไปเทียบใส่หลายๆอาจารย์เนาะเอาไปพิจารณาเอาว่าจะเอาตัวใดจะเล่นตัวใดการลงทุนมีความเสี่ยงเนาะค่ะ เอฟ ซี เอาสุดท้ายแล้วแม่เพ่นก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทางช่อง และเซียนทุกๆเซียน อาจารย์ทุกๆอาจารย์ จงมีสุขภาพแข็งแรงเนาะค่ะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังสมปรารถนาทุกคนเด้อค่ะ คลิปนี้แม่เพ่นก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ